ชนิดของคำมีทั้งหมด เจ็ด ชนิด คำนาม คำกริยา คำสรรพนาม คำวิเศษ คำบุพบท คำสันธาน และสุดท้ายคำอุทานค่ะ วันนี้เราจะเริ่มเรียนคำนามนะคะ คำนามหมายถึงคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ แล้วก็สถานที่ต่างๆนะคะ เช่น ชื่อคน เสาวนี ชนะชน จินตนา นะคะ หรือว่าชื่อนักเรียนเองก็ยังเป็นคำนามนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสัตว์ อย่างเช่น สุนัข สิงโต วัว นะคะ หรืออื่นๆอีกมากมายนะคะ สิ่งของก็อย่างเช่นพัดลม เก้าอี้นะคะ แล้วก็หน้าต่างนะคะ ต่อไปนะคะ สถานที่อย่างเช่นโรงเรียนนะคะ โรงพยาบาลนะคะ วัด หรือสถานที่ต่างๆที่นักเรียนเคยไปเที่ยวกับพ่อแม่นะคะ คำนามมีทั้งหมด ห้า ชนิด ได้แก่ หนึ่ง คำนามสามัญหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสามัญนาม เป็นคำนามที่ใช้เรียกชื่อทั่วไปนะคะ เช่น คน แมว ปู เสือ ปลา หอย เป็ด ไก่ นก เป็นต้นค่ะ สอง คำนามชี้เฉพาะ หรือวิสามัญนาม เป็นชื่อเฉพาะของคน สัตว์ สิ่งของ เช่น ชลบุรี โรงเรียน Bankhaohin School เสาวนี เจ้ามาช่า เป็นต้น สาม คำนามรวมหมู่ หรือสมุหนาม เป็นคำนามที่ใช้เรียกนาม ซึ่งอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เป็นหมวดหมู่ เช่น กอง กลุ่ม หมู่ ฝูง โขลง พวก พรรค วง เป็นต้น สี่ อาการนาม คือคำนามที่ใช้การหรือความนำหน้าคำกริยา และใช้ความนำหน้าคำวิเศษ เช่น การเดิน การนอน การวิ่ง การเกิด ความรัก ความตาย ความคิด ความดี ความรู้ เป็นต้น ห้า ลักษณะนาม เป็นคำบอกลักษณะของนาม อย่างเช่น เล่ม ต้น ตัว ใบ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ได้ชมคลิปวิดีโอของคุณครูมุกที่สอนนักเรียนไปนะคะ หวังว่านักเรียนนะคะจะเข้าใจวันนี้นะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนมาเล่นเกมกับคุณครูด้วยนะคะ ว่าคำที่คุณครูกำหนดให้เนี่ยใช่คำนามหรือเปล่านะคะ ให้นักเรียนตอบให้ถูกต้องนะคะคำแรกค่ะคำนี้ค่ะ พิง เห็นไหมคะไหลมาแล้วอ่าคำว่าโต๊ะใช่คำนามไหมคะ หนึ่ง สอง สาม ถูกต้องเป็นคำนามนะคะ โอเคคำที่สองที่คุณครูจะให้นักเรียนเล่นนะคะคำว่า ทิ้ง คำว่านอน คำว่านอนเป็นคำนามไหมคะ หนึ่ง สอง สามแท้แน่ ไม่ใช่คำนามนะคะคำต่อไปคำที่สามนะคะคำนี้คำว่า ทิ้ง โรงอาหาร โรงอาหาร เป็นคำนามไหมคะหนึ่ง สอง สามเก่งมากถูกต้องค่ะเป็นคำนามนะคะคำที่สี่นะคะคำนี้เลยค่ะคำว่า อืมติ้งกีตาร์ เป็นคำนามหรือเปล่านะคะคำว่ากีตาร์หนึ่ง สอง สาม ถูกต้องเป็นคำนามนะคะแล้วก็คำสุดท้ายคำที่ห้าที่จะให้เล่นเกมวันนี้นะคะ คำว่า จริง หิวเป็นคำนามไหมคะ หนึ่ง สอง สามตึ๊ดผิดนะคะไม่ใช่คำนามนะคะโอเคนะคะคลิปนี้นะหวังว่านักเรียนคงจะสนุกนะคะแล้วก็น่าจะได้รับความรู้มากมายอย่าลืมทำแบบฝึกหัดตัวนี้มาส่งคุณครูด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆบ๊ายบาย